ค่ะ พร้อมแล้วลุยเลย
เด็กผู้ชาย ชอบเล่นฟุตบอลการเล่นฟุตบอลเป็นการออกกำลังกายที่ดีและเป็นกีฬาที่ฝึกให้เด็กเล่นเป็นหมู่คณะ
คณะหมู่คณะไหม หมู่คณะ
หมู่คณะ
จ้ะ
ผู้เล่นฟุตบอลต้องไม่ทะเลาะกันถ้าเราเล่นฟุตบอลแพ้
ตัว G ลูก at
ก็ต้องยอมรับและไม่โทษกันว่า
กดจิกก่อน
ใครเล่นไม่ดีเราจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีน้ำตานักกีฬา
มีน้ำใจลูก ไม่ใช่น้ำตา
มีน้ำใจ
น้ำใจนักกีฬาต่อค่ะ
การอ่านของยีราฟเป็นสัตว์ป่า ยีราฟมีขายาว จึงวิ่งเร็ว มันมีคอยาว เหมือนเสาไฟฟ้า จึงมองให้เห็นได้ใกล้ๆไกลๆ มันกินใบไม้ที่มียอดสูงๆ เป็นอาหารประเทศไทยเราได้นำยีราฟมาจากประเทศอื่นๆ มาเลี้ยงไว้ในสวนสัตว์ เด็กๆชอบดูยีราฟในสวนสัตว์เพราะเป็นสัตว์แปลกๆและรูปร่างสวยงามแก้วกับมะลิทั้งสองคนเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกล้ากับจ้อมเป็น
อืม
จอม
เออ
เป็นหนังสือชั้น
อืม
หนังสือ
เมลพิมพ์ไม่ถูกนะมองไปแม่ก็รู้แล้ว
นักเรียนชั้น
พิมพ์เมลไม่ถูก
ประถมปี
ชั้นประถมศึกษา
ที่สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและนักเรียนประถมศึกษาปีที่สองช่วยกันเก็บขยะและใบและช่วยกันเก็บขยะและใบไม้ในโรงเรียนนักเรียนทุกคนชอบโรงเรียนที่สะอาดก่อนถึงเวลาเรียน
COM
นักเรียนจึงช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียน บางคนชอบกินเนื้อดิบ บางทีเนื้อดิบมีไข่พยาธิใช่ไหม
จ้ะ
คนกินเนื้อดิบที่มีไข่พยาธิ อยู่ จะทำให้ มีพยาธิในลำไส้ พยาธิจะ แย่งกินอาหารทำให้ เขาผอมซีดและไม่แข็งแรง บางทีก็ปวดท้อง ถ้าเราไม่ยอม มีพยาธิถ้าเรา ไม่อยากมีพยาธิเราต้องไม่กินเนื้อดิบเราต้องทำให้เนื้อสุกก่อน เพื่อ ให้ไข่พยาธิตาย ฉันและเพื่อนเป็นผึ้งงาน
แฮชแท็ก
ยามเช้าพวกเราออกไปหา น้ำหวาน
Good Morning Uncle.
ผีเสื้อสองตัว บินไปบินมาบินมาเกาะที่บัวบานตัวหนึ่งสีแดง ตัวหนึ่งสีดำผีเสื้อสีดำขอ น้ำผึ้งฉันฉันแบ่งน้ำผึ้งให้ผีเสื้อผีเสื้อดีใจ ผีเสื้อว่าฉันใจดี ที่ให้น้ำผึ้งและร้องเพลงให้ผีเสื้อฟังแล้วผีเสื้อก็บินจากไป